ครับ สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ทางช่องของเราอีกครั้งหนึ่ง ครับสำหรับภาพบรรยากาศที่ชมวันนี้ ก็พาชมบรรยากาศนะครับ ชมบรรยากาศทิวเขาหรือภูเขาที่สวยงาม ทางภาคอีสานกันนะครับ ครับขณะนี้เราก็พาเดินทาง ชมภาพทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ ของจังหวัดชัยภูมิกันนะครับ ครับ การเดินทางครั้งนี้ก็เห็นทิวเขา ทุ่งนา
ตะเคียนไง
รวงข้าว
นี่ว่าตะเคียน
และการปลูกผัก
ข้างถนนตะเคียน
ของชาวบ้าน ตามพื้นที่
เก็บมันก็ได้
ทางภาคอีสาน
เอาข้างถนน
เห็นสวยงามก็อยากเอาภาพมาให้ชมกันสำหรับคนเมืองนะครับ ที่ไม่ได้อยู่ใกล้ภูเขาสายน้ำทุ่งนานะครับ ครับช่วงนี้ชมภาพบรรยากาศที่สวยๆไปด้วยกันนะครับ
ใช่
ครับสำหรับเขาที่เราเห็นอยู่นี้ทางภาคอีสาน ผู้ที่อยู่ในเขตพื้นที่เรียกกันว่าเขาเทวดานะครับ หรือ ขับเข้าไปข้างในเรื่อยๆจะมีหลายวัดอยู่ในนั้น ซึ่งเป็นวัดที่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ไปปฏิบัติกัน นะครับ ที่สำคัญก็มีวัดถ้ำขามเวฬุวัน หรือวัดถ้ำวังโป่งนะครับ ครับซึ่งก็เป็นทางสายพระปฏิบัติได้ ผ่านมานั่งปฏิบัติธรรม และก็เป็นสถานที่สัปปายะ สถานที่หนึ่งนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ชมภาพภูเขา ไปด้วยกัน สวยงามมากครับสวยงามมากนะครับสำหรับผู้ที่ อยู่ในเมืองหรือคนเมืองจะไม่ค่อยได้เห็น ก็นำภาพ ในการเดินทางครั้งนี้ มาให้ชม เพื่อเป็นกระแสเพิ่มกำลังใจ พบพื้นที่สีเขียว ที่สวยงามไปด้วยกัน
ครับ
ครับสำหรับ
สวัสดีครับสำหรับวันนี้เราก็ได้มาอำเภอคอนสารนะครับ ของจังหวัดชัยภูมิ
ไว้
ก็ดูแล้วก็
สวยงามมากครับ
เป็นผักอะไรครับเนี่ย
เติบโต
กะหล่ำเหรอ
ไปพร้อมๆกันครับ
ผักกะหล่ำหรือผักอะไรปลูกไว้เยอะแยะโอ้โห
ครับกะหล่ำ
ที่พื้นที่อุดมสมบูรณ์มากนะครับ
ปลูกกัน
เขาเรียกกะหล่ำห่อหรือกะหล่ำอะไรครับ
สวยงามครับเขียวขจี
ไม่เห็นคนที่ปลูกนะครับ ดินอุดมสมบูรณ์นะครับ
เขานะครับ
พื้นที่อยู่ติด ลาดเขา
ก็ถือว่าเป็นเศรษฐกิจ
สวยงามมากครับ
อันหนึ่งของชาวบ้าน
สักหน่อยก็
นะครับ
คงจะเป็น
ที่ดิน
รายได้ของ
ดินใกล้ภูเขา ครับสวยงามครับดูครับ
ชาวบ้าน สวยงามมากครับ แล้วก็ดินดีมากครับ ครับ
ครับภาพอาจจะเคลื่อนหน่อยนะครับ เพราะว่า
เขาเรียกอะไรครับเนี่ยตีนภูเหรอ
ก็ได้ขับรถไปเรื่อยๆครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมีความสุขทุกท่านครับ